สบายดีบัรสุคนเมื่อนี้กาสโนโตกเนาะเห็นบอขาวจุนพูนอยู่เนาะกาอากาศกะเย็นเนาะเมื่อนี้อากาศหลบติดหลบเนาะหลบสองเดี๋ยวนี้นะสโนโตกเห็นบองามหลายเนาะ เขาเตือนแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะว่าสโนว์ซีเมนท์พายุหิมะตกเนาะก็สิตกประมาณ10บ4้าสิบสอินช์กะสิประมาณหมงหนักแข็งหัวเขานี่แหละเนาะกะห้องเฮียนกะเลิกเตเวนมือน,นี้เนาะผู้ใดไปห้องเฮียนกะได้กลับมาเฮือนเตเวนและกะมืออื่นเขาก็บผักห้องเฮียนเนาะเพราะว่ามันจะตก ขาคึดว่าเบิดคืนเนาะมื้อนี้ก็ได้ทังเบิ่งว่าสิสูงส่ําใดเนาะก็เป็นสโนวแบบแห้งๆเนาะปั้นบ่ค่อยได้เพราะว่ามันยาแห้งกะอากาศเย็นเย็นย่นลมเนาะเห็นบ่เห็นลมบ่แต่ก็ปกติหั่นสโตกนี่อากาศสิบ่ค่อยเย็นปานใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันมีลมหลายลมแฮงก็เลยเฮ็ดให้อากาศต่ําเนาะ เห็นลมบอนี่เขาก็หลินอยู่นอกอยู่เนาะมีคนหลินอยู่มีคนขี่รถผ่านไปผ่านมาเห็นบอ เข้ากะสีพาอีหละไปนอนเนาะอยู่อาลูกสาวหลานอนก่อนแลังกะสีพาสองอายลงไปดินสโน่น้อยหนึ่งถ้าเวลาเลยเนาะเพราะเห็นบอมันมันยังลมไหลยอยู่นอกนะเขาว่าวอีกจิกหน่อยมันสีบอกคอยลมปันใดเนาะ I'm <laughs> You? I don't want to. Better pull your hands up. Mm. Don't don't step on the Over here. No, there's no, there's no, there's let's go to them, let's walk up. bye oh, where Carter and Ken they are gone they go inside already where Yeah we have a slate. Weird. But it's so cold maybe tomorrow we can come out and do play the slate. I guess it's the old one. Let's go pa let's go walk a little bit. <sighs> Let's <laughs> go. 吐血吗？